ครับก็ สวัสดียามค่ำคืนของวันเสาร์นะครับ หลังฝนตกเมื่อสักครู่นี้ก็ มาเก็บบรรยากาศความสดชื่น ความเขียวขจีของ ไม้มงคล ครับ ที่เคยลงในช็อตวิดีโอไปแล้วก็คือเป็นไม้มงคลที่ ปลูกง่าย ตายยาก ด้วยคุณสมบัติตรงนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะสำหรับ กวักมรกตชื่อที่เป็นมงคลแล้วก็ ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ ส่งเสริมเรื่องของ ความโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ เนี่ย คือความสวยงามอยู่ตรงนี้ครับผม ก็สังเกตมาหลายวันครับเพิ่งจะเคยดูเคยเห็นนะฮะ เพราะ ตัวนี้เป็นต้นไม้ที่ เป็นไม้กระถางที่เขาให้มานะช่วงปีใหม่ ก็คือกวักมรกตไม่ได้ปลูกเลี้ยงเองแต่แรกนะฮะ เป็นของขวัญปีใหม่เลยนะครับเนี่ย กวักมรกตสวยงามมาก ยิ่งโดนแดด ก็ยิ่งใบเงามันนะฮะสวย ที่น่าอัศจรรย์ อีกอย่างนึงก็คือใบเนี่ยสามารถที่จะปักชำได้เลยนะครับ อันนี้ก็ได้ คำแนะนำจาก น้าเล็กนะว่าสามารถปักชำได้ง่ายมาก ใช้ใบนะก็สามารถที่จะ เป็นโขดนะน้าหน่อย บ้านไร่วังพยอมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นเลยก็แนะนำมานะ แต่ต้องยอมรับว่าผมยัง ไม่ได้บรรลุ เป้าหมายในการทำตรงนั้นสักทีนะ อันนี้ก็แบ่งปันมานะครับ สวยงามอลังการตรงนี้ครับเตรียม ที่จะ ผลิใบ แยกใบออกมานะครับ ตอนนี้เขาจะม้วนเหมือน ตับกระบองเลยครับเหมือนกับกระบองเลย สีเขียวมีหยดน้ำฝนเกาะตรงนี้สวยๆกลางคืน สุดยอดเลยนะครับนี่โชว์ใบสวยงามฮะ แต่ส่วนตัวแล้วที่ ชื่นชอบ อีกจุดหนึ่งก็คือการ ปักชำด้วยใบนะ แล้วก็จะเกิดเป็นโขด สีเขียวสวยงามนะ ใส่ในกระถางเล็กๆตกแต่งในที่ทำงาน เป็นไม้ฟอกอากาศถือว่าเยี่ยมเลย นะครับพามาชมความสวยงามของเขายามค่ำคืน ฉากหลังสีดำมืดตรงนั้น สะท้อน ใบของเขาเนี่ยสะท้อนกับ แสงจากแฟลชนะครับจากกล้องในมือถือสวยงามมาก เนี่ย ก็เล็งไว้หลายวันว่าจะทำคลิป วันนี้ได้โอกาสประจวบเหมาะกับฝนตกแล้วก็มีความชุ่มชื้น ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มเวลาเดิมของผม ก็ยังไม่หลับไม่นอนนะก็จะมา ส่องดูธรรมชาติของไม้กระถางยามค่ำคืนนี้ เป็นอีกหนึ่งความสุขนะครับที่ หาได้จากสิ่งที่มีอยู่รอบตัวเราโดยเฉพาะธรรมชาตินะอยู่กับธรรมชาติ เนี่ยสวยงาม ก็เป็นเรื่องที่แปลกของผมคือ ไปได้กิ่งชำมาจาก โรงเรียนนะครับ แล้วก็ลองมาชำไม่ติดนะครับผมบอกเลยนะฮะ เขาบอกว่าปักชำง่ายแต่ส่วนตัวผมแล้ว ยังไม่บรรลุตรงนั้นฮะอันนี้ก็มีแต่เขาให้มาเนี่ย เป็น อะไรที่ท้าทายผมมากเลยเดี๋ยวจะต้องลองปักชำดูใหม่ทีหนึ่งซึ่งก็ปักชำในช่วง ฤดูฝนฮะก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่มีปัญหาแล้วจริงๆฮะคือ ไม่เกิดนะครับ เป็นอีกหนึ่งไม้ที่อยากแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจปลูกเลี้ยงนะฮะ มีความสวยงามจริงๆแล้วก็ มีเสน่ห์มีความเป็นมงคลนะฮะเนี่ย คุ้มครองป้องกันภัยนะสำหรับ กวักมรกต สวยงามมาก เป็นไม้อวบน้ำนะไม้อวบน้ำตรงนี้ดินปลูกตรงนี้ ที่เป็นเบี้ยโผล่มาก็คือเป็นต้นแผ่บารมีนะครับผม เพราะคนที่ให้มาก็คือเป็น พี่น้องกันเนี่ยนะครับให้มา ก็ปลูกเลี้ยงอยู่ใต้ต้นแผ่บารมี แล้วก็เมล็ดของเขาก็ร่วงมา ใบนะครับใบของเขาเนี่ย ย่อยสลายเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับไม้กระถางเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ใบก้ามปูแต่อย่างใดนะ เนี่ย ก็โตสักพักหนึ่งก็คง ได้เอาไปใส่ถุงดำไว้ เพาะเลี้ยงต่อไปนะสำหรับ ต้นหูกระจงหรือว่า แผ่บารมีนะไม้มงคล ชื่อสุดยอดเหมือนกัน ไม้มงคล ก็แนะนำว่าไม่ควรปลูกเขาไว้ใน ริม รั้วริมกำแพงหรือว่าใกล้กับตัวบ้านนะรากเขาค่อนข้างจะ ชอนชัยเก่งมากสำหรับต้นแผ่บารมีนะครับแนะนำเลยนะฮะ แล้วก็ใบของเขาเนี่ยมีความน่าสนใจที่เหมาะกับยุคสมัยของการ ปลูกไม้กระถางกระแสนิยมก็คือประโยชน์จากใบของเขาเนี่ย นำมาเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีนะครับ ก็ลอง มาใช้ดูครับ บางท่านก็ อาจจะมอง ดูว่าใบก้ามปู แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกลองดูนะฮะผมว่าก็ถือว่าได้ผลนะฮะ สำหรับใบ แผ่บารมีนะครับมาทำปุ๋ยหมัก ปลูกเลี้ยงไม้กระถางว่าสวยงามได้เหมือนกัน ผมเห็นตัวอย่างมาแล้วถึง อยากจะแนะนำนะเห็นตัวอย่างมาแล้วนะฮะ สวยงามนะอย่างกระถางนี้เลยนะ ก็ผสมใบ แผ่บารมีตรงนี้ในกระถาง ครับผมต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจและการติดตามรับชมในทุกๆคลิปครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ